อย่างแรกเลยก็คือปลากระพงนึ่งนะคะ อันนี้ซื้อแบบแช่แข็งมา แล้วก็ หมูเนี่ยวันนี้เราจะไหว้เป็นขาหมูเยอรมันนะคะ เป็นของ CP เราก็จะทำการทอดกรอบนะคะ รู้สึกว่าชิ้นใหญ่ขึ้นนะ จากทอด ว่าปะ ไหว้เจ้าวันนี้เรามา รับไก่ที่ร้านนี้นะคะ เจ๊หงข้าวมันไก่1ตัวแบบไม่สับนะคะ ไหว้เจ้าจะอยู่ที่600บาทค่ะ เราสั่งไว้เมื่อวานนะ นี่ก็มีรอเป็นถุงไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปถามเขาดู ได้แล้วเหรอ เรากลับไปเตรียมของไหว้ที่บ้านนะคะ ตอนนี้แมคโครแถวบ้านยังไม่ได้เปิดนะคะ เปิดประมาณ6โมงเช้าค่ะ แต่เราก็ซื้อวัตถุดิบมาประมาณนึงแล้วนะคะ ไก่นะคะ1ตัว ตัวใหญ่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ ทำได้น้ำจิ้มมา1ถุงค่ะ นี่นะคะ เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยนะคะ ผลไม้ก็จะเป็น3อย่างนะคะ ประกอบด้วยส้มกล้วยนะคะ แล้วก็แอปเปิลค่ะ แล้วเราก็จะมาผัดหมี่เตี๋ยวนะคะ มีส่วนประกอบก็จะมีกุ้ยช่าย ถั่วงอก แล้วก็เห็ดหอม เดี๋ยวอันนี้เราจะมาแช่น้ำนะคะ แล้วก็จะมาหุงข้าวนะคะ เพื่อให้ได้ข้าวใส่ถ้วยประมาณสัก5ถ้วยค่ะ ข้าว5ถ้วยค่ะ มีน้ำชา5แก้วนะคะ วันนี้เราก็จะจัดแบบว่าเอา ซาแซ3อย่างนะคะ ไว้ด้านในสุด แล้วก็ตามด้วยผลไม้3อย่าง ของหวาน3อย่างนะคะ นี่ ครบแล้วนะคะ พร้อม ที่จะไหว้ เราจะมาไหว้ศาลพระภูมิหน้าปากซอยบ้านเรานะคะ แล้วก็ศาลตายายนะคะ จุดธูปนะคะ5ดอก ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ลาของไหว้แล้วเราก็จะมาเผากระดาษเงินกระดาษทองนะคะ ตอนเผาเราก็คอยเฝ้าด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติภัยได้นะคะ